สวัสดีนะครับ ผมก็คนจะนะเหมือนกัน ถือเป็นอ่าขอเป็นตัวแทนของเยาวชนจากอำเภอจะนะแล้วกันนะครับ ผมก็ผมชื่อนายฟาวซีละเดะนะครับ ก็ อ่าเป็นนักศึกษาอยู่อ่ามอปัตตานีก็ขึ้นมาฝึกงานแถวๆนี้นะครับผม ก็หลายๆ ครั้งที่ผมได้อ่าไปสังเกตการณ์ในการทำประชาพิจารณ์ในขั้นตอนต่างๆ ของสปตนะครับ ซึ่งในเวทีวันที่ สิบเอ็ดอ่ากรกฎาคมนะครับ ผมก็ได้ลงไปไปเหมือนกันนะครับ ในฐานะผู้สังเกตการณ์เอ่อตัวแทนนักศึกษานะครับ แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ ที่ผมลงไปผมเอ่ออุตส่าห์นั่งมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ไป อ่าที่โรงเรียนจะนะวิทยานะครับผมซึ่งการเดินทางมันก็ค่อนข้างไกลแต่ ขนาดผมแขวนป้ายผู้สังเกตการณ์ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปในเวทีรับฟังความคิดเห็นได้ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วผู้สังเกตการณ์ก็มีอ่าฐานะเทียบเท่ากับสื่อมวลชนที่สามารถที่จะเข้าไปในเวทีได้ แต่แต่ในครั้งนั้นก็คือเอ่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางรัฐก็ได้ปิดกั้นเราไม่ให้เข้าไปนะครับ เลยออกมามาอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งการปิดทางการปิดทางเข้า การปิด อ่าทางเข้าเวทีแต่ละทาง รัฐอำนวยความสะดวกที่ให้อ้อมไปทางอื่น อำนวยความสะดวกอย่างยิ่งที่ไม่ให้เข้าไปหน้าเวทีนะครับผม นะครับ แล้วก็เอ่อ ในการรับฟังความคิดเห็นนะครับเขากำหนดว่าให้รับฟังความคิดเห็นแค่เฉพาะเอ่อพี่น้องสามตำบลก็คือตลิ่งชัน สกอม นาทับ ซึ่งทั้งที่จริงแล้วโครงการนี้มันเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มันกระทบวงกว้างเหมือนอาอาจารย์สุกาโนพูดเมื่อกี้นะครับ ท่านควรที่จะเอ่อเปิดรับฟังความคิดเห็นให้ให้ให้มากกว่านี้ ซึ่งและในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องที่เอ่อบอกว่าจะจ้างงานแสนกว่าคน ซึ่ง เอ่อในผมผมได้อ่านงานวิจัยหลาย ๆ งาน โรงงานใหญ่ๆ อ่าส่วนใหญ่ต่างประเทศนะครับเขาส่วนใหญ่ก็ใช้ เอ ไอ ในการทำงานกันหมดแล้ว ซึ่งในการที่ท่านบอกว่าจะมาจ้างคนแสนๆคนในในการที่จะมามาทำโรงงานมันมันถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ มันมันค่อนข้างที่จะไม่ make sense นะครับผม แล้วก็จะนะผมอ่า เป็นคนจะนะ ซึ่งจะนะ ยังไม่ได้ถูกเรียกว่านิคม แต่มีโรงงานหลาย ๆ โรงงานที่ มันเหมือนนิคมอยู่แล้ว เช่น โรงงานไฟฟ้าชีวมวลสองโรงงาน ไหนจะโรงงานท่อแก๊สอีกไหนจะโรงงานต่างๆ ที่กลุ่มนายทุนตั้งอีกนะครับ ซึ่งแค่นี้พี่น้องชาวจะนะก็ก็รับไม่ไหวอยู่แล้ว นี่จะมาตั้งนิคมอุตสาหกรรมจะนะอีก ซึ่งถ้าท่านนึกพื้นที่ของเออทะเลจะนะไม่ออกท่านก็นึกถึงเอ่อหาดสมิลาที่สงขลานะครับ หาดสมิลาสงขลาสวยขนาดไหน หาด แถวจะนะสวยกว่าหาดสงขลาอีกนะครับผม ซึ่งมันเป็นหาดที่เงียบสงบนะครับ เหมาะแก่การท่องเที่ยว เหมาะแก่การทำมาหากิน ซึ่งพี่น้องส่วนใหญ่ที่อยู่บริเวณแห่งนั้นก็เขาทำมาหากินเกี่ยวกับการประมงเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่คนที่ไม่เห็นด้วยที่มากรุงเทพไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมีอีกเยอะแต่เพราะว่าเขาหาเช้ากินค่ำเขาต้องมีต้นทุนที่จะมา เขาก็เลยมาได้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีมาสมทบอีกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอพูดในนามตัวแทนนักศึกษาและตัวแทนเยาวชนก็ขอให้กำลังใจ พี่น้องบ้านเราชาวจะนะนะครับและก็ขอเชิญชวนเยาวชนและก็คนรุ่นใหม่และก็ทุกส่วนนะครับซึ่ง จะนะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทำรายได้ทำเม็ดเงินให้ประเทศไทย ไม่น้อยนะครับก็เป็นส่วนได้ส่วนเสียของประเทศเหมือนกันก็เชิญชวนทุกคนในประเทศร่วมออกมาปกป้องพื้นที่จะนะของเรานะครับพื้นที่แหล่งทำมาหากินพื้นที่เศรษฐกิจอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องจะนะต่อสู้ให้ชนะครั้งนี้นะครับผมขอบคุณครับ